สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมผลงานแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดผลงานของอาจารย์โกยบ้านไร่นะคะ ข้อมูลชุดบนของแอดแสงเดือนค่ะ แล้วก็นภัสแจ่มจรัสศรีเนาะส่วนข้อมูลเลขดับค่ะ ก็จะมีดับชุดบนล่างของเฉินหลง แล้วก็ดับบนล่างของนนทรีค่ะ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรเพิ่มเติมกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูข้อมูลชุดของแอดยืนกันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นชุด 3 ตัวพิกัดบน ผลงานแนวทางงวดนี้ของเขาก็จะให้ 814 114 850 150 754 781 954 แล้วก็ 981 แอดก็ขอบคุณของแอดยืนด้วยนะคะ ผลงานต่อมาก็จะเป็นของนภัสแจ่มจรัสศรีชุดนี้จะเป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ก็พลาดไปหลุดไปเนาะสลากออก 665 ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว FC ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยตัวเลขให้มาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็สามารถนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้ค่ะ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง ชื่นชอบตัวเลขคู่ไหนยังไงก็เมนพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้เนาะ แอดก็ขอบคุณของนภัสแจ่มจรัสศรีด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็น 10 หน่วยล่างนะคะของแอดเจ ผลงานแนวทางงวดนี้ให้มา 3 ตัวจะมีเลข 4 เลข 5 แล้วก็เลข 6ใครชื่นชอบของแอดเจอยู่ก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นของอาจารย์โกยบ้านไร่ค่ะ ชุดนี้จะเป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ข้อมูลชุดบนก็พลาดไปหลุดไปเนาะสลากออก 665 ส่วนข้อมูลชุดล่างค่ะก็เข้าไปเนาะสำหรับ 59 นะคะ ตัวเจาะเลยด้วย ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลยนะคะสำหรับ FC ที่ชื่นชอบ เรามาดูข้อมูลชุดบนกันก่อน เลขเด่นของเขาจะให้เลข 9 กับเลข 1 ตัวเจาะ 2 ตัวจะมี 91 92 93 94 81 96 97 98 เจาะข้อมูลชุด 3 ตัวก็จะให้ 094 394 594 ส่วนข้อมูลชุดล่างเลขเด่นจะให้เลข 3 กับเลข 1 ตัวเจาะจะให้ 43 53 63 73 83 93 71 81ก็ตัวเน้นของเขานะคะก็จะมีปากกาวงกลมอยู่เนาะไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นของคุณยายผานะคะรักคำนวณหรือชื่อเดิมจะเป็นคุณยายผาสวรรค์นะคะแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะเจาะข้อมูลชุด2ตัวระบุพิกัดมาคู่ท้ายบนล่างชุดเต็มก็จะให้78 79 71 72 75 08 09 01 02 05 38 39 31 32 35 48 49 41 42 45 68 69 61 62 65ก็ของเขามีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นของแอดแสงเดือนจะเป็นข้อมูล 9 ชุดบนค่ะ แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเนาะสลากออก65ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาก็จะให้79 27 37 92 28 38 81 61 36ตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะนะคะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแอดวันชัยกันเลยค่ะจะเป็นเลขติดบนของเขาแนวทางงวดนี้ให้เลข3เลข4เลข8แล้วก็เลข9แอดก็ขอบคุณของแอดวันชัยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูชุดเลขดับกันบ้างถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะข้อมูลที่เหลือจะเป็นแนวทางเลขดับ ข้อมูลชุดแรกจะเป็นเลขไม่น่ามาบนของแอดชนะพลแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข1มา สลากออก665ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้เลขไม่น่ามาบนของแอดชนพลให้เลข1ตัวเดิมนะคะ FC ท่านใดชื่นชอบแอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วขอบคุณของแอดชนพลด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นดับบนนะคะร้อยหน่วยของเฉินหลงค่ะหลัก10ไม่เกี่ยวแนวทางงวดที่แล้วให้เลข2มาสลากออก665ก็ถือว่าผ่านนะคะหลักร้อยออกเป็นเลข6หลักหน่วยออกเป็นเลข5ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนร้อยหน่วยของเฉินหลงให้เลข6ต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้เลข1มาสลากออก59ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของเฉินหลงให้เลข3แอดก็ขอบคุณของเฉินหลงด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นชุดดับของผีเสื้อเทวดาให้โชคชุดแรกจะเป็นดับ10บนของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้เลข3กับเลข6มาก็ไม่ผ่านนะคะเลข6ไปออกหลัก10สลากออก665ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10บนของเขาให้เลข0กับเลข8ส่วนต่อมาจะเป็นดับ10ล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลข7มาสลากออก59ก็ถือว่าผ่านนะคะหลัก10ออกเป็นเลข5ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลัก10ล่างของเขาให้เลข2ต่อมาก็จะเป็นดับล่างทุกหลักของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้เลข7มาสลากออก59ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะดับล่างทุกหลักของเขาก็จะให้เลข6นะคะส่วนชุดดับพิฆาตก็ยังไม่มาเนาะเดี๋ยวถ้ามาแอดจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลังแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับบนนะคะทุกหลักของนนทรีแนวทางงวดที่แล้วให้เลข0มาสลากออก665ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของนนทรีให้เลข3ส่วนต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของนนทรีแนวทางงวดที่แล้วให้เลข0มาสลากออก59ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของนนทรีให้เลข5นะคะอันนี้วันที่ของเขาระบุผิดเนาะต้องเป็นวันที่16นะคะเดือน10ค่ะ แอดก็ขอบคุณของนนทรีด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้นะคะส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ